สร้างภาพรวมภาพหลายๆภาพกลายเป็นภาพเดียวนะ ซึ่งเราต้องส่งผมใน ในงานชื่อว่า เอช ดับเบิลยู สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ก็คือคุณลองหาดูว่าคุณได้ภาพอะไรบ้าง ผมอะคือหาคือหมูทอดนะครับ หาภาพหมูทอด มาลงสักหนึ่งอย่างอะไรเงี้ยนะ เอาภาพหมูทอดนะครับ แล้วก็ภาพที่สองที่ผมเลือกก็คือเป็นภาพไก่ย่าง คือแบบ ทานแล้วผอมทั้งนั้น ไก่ไก่ ย่าง ปลอดน้ำมันหรือเปล่าไม่รู้ แต่ตอนนี้ ไม่ได้ปลอดความอร่อย นะครับ คุณก๊อปลงไปในในเครื่องของคุณเลยว่าคุณจะก๊อปเอาภาพอะไรบ้าง แล้วอย่างที่สามผมคือข้าวเหนียว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ตอนนี้เห็นของผมแล้วน้ำลายไหลแน่นอน เลือกเลยว่าผมจะเอาภาพแบบไหนบ้าง น่าทานมากนะครับ หลังจากนั้น พอคุณก๊อปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนไปที่ Photoshop นะครับ ไปเปิดภาพทั้งสามภาพนั้นนะขึ้นมา ไป Photoshop นะครับ คุณเอาภาพอะไรบ้าง คุณก็เปิดขึ้นมาเลย ไปที่ไฟล์แล้วก็ Open ใช่ไหมครับ แล้วคุณก็บอกว่าภาพของคุณคือ อะไรบ้างของผมคือตั้งไว้ตั้งแต่ พี ยี่สิบ นะครับ ไฟล์ Open นะครับ แล้วก็เอาให้ครบเลย นะครับ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เอาให้ครบนะครับว่าภาพคุณ กำหนดชิ้นงานหน่อยว่าเป็น แปดร้อย คูณ สี่ร้อย ไฟล์แล้วก็ new ใช่ไหม กว้าง แปดร้อย คนนี้ ถ้าคุณเอาภาพเล็กมานะ คุณก็จะเห็นเป็นของคุณจิ๋วนิดเดียวอะ ไฟล์ new วิธีการนี้คุณสามารถจะเอาไปเปลี่ยน cover ของ Facebook คุณก็ได้ นี่ แปดร้อยคูณหกร้อย ไอ้ แปดร้อยคูณสี่ร้อย นะครับ หลังจากนั้น คุณคลิกที่ภาพที่คุณต้องการวางก่อน เช่นผมไปเลือกที่ข้าวเหนียวเนี่ย Ctrl A แล้ว Ctrl C ใช่ไหมครับ เอาภาพข้าวเหนียวผมมาวางในชิ้นงานของ วางไว้เลย จะกลายเป็น layer เนี่ยเช่นเช่นสมมติว่าผมไปเอาภาพ ข้าวเหนียวเนี่ยครับ ผมกด Ctrl A แล้ว Ctrl C ก็ก๊อปมาวางไว้ใน ชิ้นงานของคุณ นี่ได้ภาพข้าวเหนียวแล้วหนึ่งภาพ คุณจะเห็นว่าตอนนี้ใน layer ของคุณก็จะมี layer layer หนึ่งจะกลายเป็นภาพข้าวเหนียว คุณทำเช่นเดียวกันกับภาพอื่นๆ เช่นภาพหมูทอด Ctrl C Ctrl A ก่อนนะครับ แล้ว Ctrl C แล้วก็ Ctrl V มันก็จะมี layer ที่สองนะครับ เช่นเนี่ย หมูทอดผมอะ Ctrl A Ctrl C แล้วมาที่ชิ้นงานเห็นไหมตอนนี้มี layer หนึ่ง แล้ว Ctrl V ไก่ย่างก็ทำเหมือนกัน คุณจะเห็นว่าชิ้นงานของคุณเนี่ย จะกลายไปเป็น สาม layer จะมีสาม layer เพราะฉะนั้นงานต่อไปนี้คือเราจะรวมสาม layer นี้เข้าด้วยกัน กลายเป็นเป็นภาพเดียวกัน นะครับ กลายเป็นภาพเดียวกันให้ได้ สมมุติคุณทำเสร็จแล้ว เนี่ยเห็นคุณจะเห็นว่ามันจะมี layer หนึ่งเป็นข้าวเหนียว layer สองเป็นหมูทอด layer ที่สามเนี่ยเป็น ไก่ไก่ย่างนะครับ ตาม layer ตรงนี้ สังเกตไหมว่ามันจะมีตาอยู่ข้างๆนะครับ ตาอยู่ข้างๆตรงนี้ เห็นตาไหม layer ที่บนสุด layer ที่บนสุดเนี่ยมันจะ อยู่มองเห็นง่ายสุดเลยใช่ไหมครับ ส่วน layer ที่ถูกทับก็อยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นภาพเหล่านี้มันซ้อนกันอยู่ คุณต้องมาใช้ศิลปะในตัวคุณเอง ในการลบส่วนที่ไม่ต้องการออกไป เพื่อให้เห็นภาพอยู่ข้างล่าง เช่น เช่น ผมจะเริ่มลบตั้งแต่ layer ที่สามคือ layer ของไก่ย่าง ผมก็ต้องเลือกตัวนี้นะครับ คือยางลบ ยางลบเนี่ยนะครับ แล้วเลือก มุมบนสุด มีประเภทนะครับ ผมเลือกประเภทเลยว่า เอาแบบ แปรงแบบมีฟุ้งๆหน่อย ปรับขนาดได้ตรงนี้ ปรับขนาด ยางลบใช่ไหมครับ
ภาพอะไรที่เรา
ปรับขนาดตามที่เราต้องการเลย เลือก รายละเอียดที่เราต้องการจะลบแบบไหนบ้างนะครับ ขนาดก็เลือกได้เลยจะเอาลบเยอะขนาดไหน หลังจากนั้นเราก็ลบมันออกไป เราลบ layer ข้างบนปุ๊บเราก็จะเห็น layer ข้างล่าง เกิดขึ้น เนื่องจากว่าหมูทอดมันอยู่ข้างล่างก็จะโผล่ขึ้นมา แนะนำให้ลบขอบอะไรให้หมดนะครับ ทำแบบนี้กับ layer อื่นด้วย นะครับ คุณลบ layer เห็นปะลบข้างๆออก เนี่ยคุณปรับขนาดมันใหญ่ขึ้นก็ได้ ยางลบคุณก็จะใหญ่ขึ้น หลังจากนั้นคุณก็เอาตาออก นะครับ ขยับมาที่ layer ที่สอง ลบอีกเหมือนกัน
ลบเอาพื้นหลังออกใช่ไหมครับ
แล้วก็เอาตาออกนะครับ กลับมาถึง layer ที่สาม คุณก็ลบออก อย่างที่คุณต้องการ เพื่อให้เขาไม่เห็นว่าเขาโครงเดิมนี้เป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นเปิดตาขึ้นมาปุ๊บคุณก็จัดตำแหน่งของภาพ วาง layer ใหม่ได้ เอาข้าวเหนียวมาซ้อนได้ เพราะฉะนั้นก็คืออยู่ที่ ชิ้นงานของเราเอง นะครับว่าเราต้องการให้มันเป็นยังไงบ้าง มันก็จะดูดีขึ้นมาทันที ลบ layer ที่คุณต้องการ เราไม่อยากให้มันเห็นตรงนี้เราก็ลบออก หลังจากนั้นก็เปิด ให้เขาเห็น layer อื่นๆบ้าง เรียกว่าต้องการลบในส่วน layer ไหนบ้าง แล้วคุณก็วางตำแหน่งเองนะครับ เรียกว่าเจ้าของภาพเดิมนี้เขาจะจำภาพเก่าเขาไม่ได้เลย เพราะว่าเราลบออกซะเกลี้ยง นะครับ หลักการคือคุณจะต้องพยายามลบให้เนียนที่สุด ถ้าเสร็จแล้วลบเสร็จแล้วคุณอย่าลืมกด Shift ค้างไว้แล้วก็รวม layer ทุกอย่างเข้าด้วยกัน นะครับจำได้ไหม Shift ทั้งสามอันแล้วก็ merge layer ตัวนี้ กลายเป็นภาพของคุณแล้วคุณก็พิมพ์ตัวอักษรลงไปเลยเอาตัวอักษรสีขาวนะครับ ดูดีไหม แล้วทำตัวหนังสือให้จางๆ ให้ดูแบบเหมือนโปรหน่อย เหมือน Instagram อะไรเงี้ยอืม คือพิมพ์ตัวอักษรลงไปนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็ปรับขนาดของความเข้มลง นะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็เซฟเตรียมส่ง